แต่ว่าคุณผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปณขณะนี้เองนะคะถ้าพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาณขณะนี้ค่ะเด็กนักเรียนก็ยังอ่านไม่ออกแล้วก็เขียนไม่ได้นะคะที่เรื้อรังมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังพบเห็นได้อยู่บ่อยครั้งทีเดียวในทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วก็สำหรับในพื้นที่ห่างไกลก็พบปัญหาเด็กนักเรียนอ่านไม่ออกแล้วก็เขียนไม่ได้ในอัตราที่สูงกว่าเด็กนักเรียนในเขตเมืองนะคะส่วนใหญ่ค่ะก็เป็นเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาเป็นชั้นปีที่สามค่ะแล้วก็ปีที่หกสิ่งเหล่านี้ค่ะจะสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของปัญหาที่หลายฝ่ายเองก็พยายามที่จะแก้ไขไปติดตามได้จากรายงานพิเศษนะคะจากคุณเฉลิมสิริหนูดีค่ะ
วิทยาศาสตร์ พยาบาล พยาบาล
อ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้ ผมเขียนไม่ค่อยได้ครับ เพราะผม ผมชอบสะกดตัวผิด แล้วผมก็เลย ต้องเขียนไปครับ
นี่คือปัญหาการอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ของเด็กอายุระหว่าง แปดถึงเก้า ปี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ภาพที่เห็นเด็กนักเรียนเหล่านี้กำลังพยายามที่จะอ่านบทเรียนในหนังสือ แต่ก็ยังไม่สามารถอ่านได้ ทำให้เด็กนักเรียนในชั้นเรียน ประสบปัญหาสอบไม่ผ่านเกณฑ์ แม้ว่าครูผู้สอนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแล้วก็ตาม แต่ผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านและการเขียนยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งอาจส่งผลต่อการสอบซ้ำชั้นสูงถึงร้อยละหกสิบ ความพยายามที่จะเขียนคำศัพท์ตามคำบอกจากหนังสือวิชาภาษาไทยก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่เด็กนักเรียนพยายามที่จะเขียน แต่ก็ยังคงเขียนและสะกดผิด ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำพื้นฐานที่เป็นคำผสม ซึ่งเป็นคำที่มีตัวสะกด วรรณยุกต์ และตัวการัน อย่างคำว่าวิทยาศาสตร์ โดยคำนี้เป็นคำผสมสี่พยางค์ที่มีตัวสะกดและตัวการัน เมื่อเด็กไม่รู้จักวิธีการแจกลูกผสมคำที่ถูกต้อง รวมทั้งจำรูปและเสียงสระไม่ได้ ก็จะไม่สามารถเขียนคำได้ในที่สุด จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง ที่ส่งผลต่อการเรียนในชั้นเรียนที่สูงขึ้น การสื่อสารระหว่างครูผู้สอนและเด็กนักเรียนกับบทเรียนที่อยู่ตรงหน้า แม้จะมีความต่างในเรื่องของวัยและประสบการณ์การเรียนรู้ แต่ความหวังของครูคือการทำให้เด็กนักเรียนอ่านออกและเขียนได้ รวมทั้งตัวเด็กนักเรียนเอง ซึ่งพยายามที่จะพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของตนเอง แม้ว่าจะมีปัญหาด้านการอ่าน สะกดคำ และจดจำคำยากก็ตาม รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนโดยครูผู้สอนจึงเป็นกระบวนการสำคัญในการส่งเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ภายใต้ปัญหาที่เด็กนักเรียนกำลังประสบอยู่
ปัญหาที่พบคือเด็กเด็กบางคนตั้งแต่ป หนึ่ง มาคืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่แล้ว พอยิ่งขึ้นระดับชั้นสูงสูงขึ้น การตามเพื่อนเนี่ยคือไม่ทัน พอไม่ทันบางทีทำให้เด็กบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา เขารู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าเขาตามไม่ทันเพื่อน แล้วบางทีครูเขาก็จะแบบตำหนิอยู่คนคนเดียวว่าทำไมเธอถึงไม่ได้ทำไมเธอไม่ได้
อีกหนึ่งปัญหาสำคัญของเด็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนจากปัจจัยด้านการเดินทางรายได้ของผู้ปกครองตลอดจนเวลาในการดูแลบุตรหลานทำให้ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่คาดหวังให้ครูผู้สอนช่วยเติมเต็มทักษะด้านการเรียนรู้ของลูกหลานให้มากยิ่งขึ้น อย่างครอบครัวของคุณปู่ประสิทธิ์น้ำหอมผู้ปกครองของเด็กหญิงเตชินีน้ำหอมมีความหวังอยากจะให้หลานสาวมีผลการเรียนที่ดีเพื่อโอกาสในการเรียนสูงๆจึงได้แต่ฝากความหวังไว้กับครูผู้สอนที่โรงเรียนให้ช่วยเข้มงวดด้านการเรียนเพื่อให้หลานสาวมีผลการเรียนที่ดีและต่อยอดไปสู่โอกาสในการเรียนสูงๆในอนาคต
จ้างเงินไม่ก็จะมีนะบองกง <laughs> แล้วผมก็ตัวเดียวแฟนก็ไม่มี <laughs> แฟนก็เสียหมด ให้คุณครูให้บอกให้อะไรให้ให้อ่านหนังสือได้ทำอะไรได้ <laughs> ตีได้ได้หมด <laughs> เอาเลยเต็มที่
ความหวังของเด็กนักเรียนที่จะอ่านออกและเขียนได้เหมือนกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนคนอื่นๆรวมทั้งความคาดหวังของผู้ปกครองที่อยากให้ลูกหลานมีอนาคตที่ดีนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ครูผู้สอนจะลองปรับวิธีการจัดการเรียนการสอนเพื่อช่วยพัฒนาทักษะด้านการอ่านและเขียนของเด็กนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น ปัญหาการอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่เรื้อรังมาเป็นเวลานานคงจะโทษใครไม่ได้นอกเสียจากในวันนี้ผู้ใหญ่ทุกฝ่ายจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆก่อนจะกลายเป็นวิกฤตมากเกินกว่าที่จะเยียวยาวราพรอัมพรัตน์ถ่ายภาพเฉลิมสิริหนูดีรายงาน